ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าเสมก็ได้มีโอกาสรีวิวนะครับ รีวิวเกี่ยวกับดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนะครับ ดอกไม้ พุดพิชญานั่นเองนะครับ สำหรับพุดพิชญานะครับ เป็นดอกไม้ที่ให้ความสวยงามนะครับ อาจจะ น่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ เกี่ยวกับดอกพุดพิชญานะครับ ซึ่งจะคล้ายๆเหมือนกับ ดอกพุดทั่วๆไปนะครับ พี่น้องนะครับสำหรับดอกพุดพิชญานะครับ เป็นพืชในสกุลของโมกนะครับ หรือว่าต้นโมกที่เรารู้จักกันนะโมกมันมี2ชนิดนะครับ โมกขนกับโมกมันนะครับ สำหรับในประเทศไทยนะครับ ได้นำมาจาก ต้น ดอกพุดพิชญานะครับ มาจากประเทศศรีลังกานะครับ ซึ่ง มีชื่อท้องถิ่นว่าอิดด้านะครับ ซึ่งมีความหมายว่าดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งผู้นำเข้าก็คือนะครับคุณปราณีนะครับพงษ์พิชยานนท์นะครับ ลักษณะของดอกสีขาวนะครับ เป็นกลุ่มดอกพุดนะครับ ในบ้านเราจึง นำชื่อดอกพุด มาสมาร์ทนะครับเข้ากับวลีแล้วก็นามสกุลครับออกมาเป็นชื่อใหม่ว่า พุดพิชญานะครับ ครับสำหรับพุดพิชญานะครับ หรือว่าดอกพุดนะครับ ลักษณะ ทาง พฤกษศาสตร์นะครับ ก็จะ เป็น ไม้นะครับไม้หลายขนาดนะครับ พี่น้องต้น มีทั้งต้นเตี้ยนะครับ ต้นสูง แล้วก็ต้นใหญ่นะครับลำต้นก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีสีเขียวเข้ม หลังใบก็สีเขียวอ่อนนะครับ พี่น้องไม่ผลัดใบนะครับ ออกดอกตลอดทั้งปีนะครับ ให้ดอกเป็นช่อดอกนะครับ ช่อละ 5-10 ดอกนะครับ แล้วก็จะบานทนนะครับ ตั้งแต่แรกแย้มนะครับ ไปจนสู่บานเต็มที่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันนะครับ ดอกตูมนะครับ ในช่อดอกอื่นๆ ก็จะค่อยๆทยอยโตนะครับ แล้วก็ทยอยกันบานไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็นกลีบนะครับ แยก 5 กลีบนะครับ พี่น้อง เกสรนะครับ ตรงกลางนะครับ สีเหลืองนะครับ จะเห็นเด่นชัดนะครับ ก็จะมีจุดเหลืองอยู่ตรงกลางครับ สำหรับ แยกดอกนะครับออกจะเป็น5แยก5แฉกครับคล้ายๆดาวนะครับ นะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับล้อมรอบแล้วเมื่อดอกบานเต็มที่นะครับ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางครับประมาณ1นิ้วนะครับ แล้วก็ก้านดอกก็จะยาวประมาณ1นิ้วนะครับ ลักษณะการปลูกเลี้ยงนะครับก็จะปลูกเป็น ไม้กระถางก็ได้นะครับ หรือจะปลูกลงดินก็ได้นะครับ เลี้ยงง่ายครับปรับตัวได้ในเกือบทุกๆสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยจะให้ดีก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่า ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยจามจุรีหมักนะครับ เพราะว่ามีไนโตรเจนสูงนะครับ ถ้าต้องการนะครับ ถ้าต้องการเร่งหรือว่าบำรุงดอกใช้ควรจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เนี่ยก็จะให้ดอก มากมายนะครับ ให้ผลผลิตเรื่องดอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าใช้ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ซึ่งจะหาได้ง่ายนะครับสำหรับปุ๋ยขี้ไก่ครับ หาตรงไหนก็ได้นะครับ มีขายทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็น ท่านใดที่เลี้ยงไก่อยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายหน่อยนะครับ ครับ เพราะว่าปุ๋ยขี้ไก่ครับเขาจะมีสารนะครับ หรือว่ามีสารฟอสฟอรัสสูงนะครับขยายพันธุ์ด้วยการ ครับสำหรับดอกพุดพิชญานะครับ ขยายพันธุ์โดยการนะครับตอนกิ่งนะครับ แล้วก็การปักชำนะครับ ก็สามารถปลูกได้ง่ายนะครับ เอากิ่งเล็กๆนะครับ ตัดมาแล้วก็เด็ดเอาใบออกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ชุบน้ำยาต่างๆนะครับ ก็จะปลูกปักชำได้ง่ายนะครับพี่น้องก็ลองเอาไปปลูกดูนะครับ ก็จะให้ดอกสวยงามอย่างที่ป๋าเสมรีวิวให้ดูนี่นะครับผม นะครับ ครับถูกอกถูกใจนะครับ คลิปของป๋าเสมนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็แตะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับ พี่น้องเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสคลิปหน้าของป๋าเสมนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ทำคลิปหรือว่ามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับป๋าเสมก็ขอใช้คำว่า สวัสดีครับผม